การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเกิดใหม่ในร่างน้องสาว คุณคะ คุณ คุณได้ยินฉันไหม คุณอย่าหลับนะคะ เป็นอันว่าน้ำตกลงแล้วนะ ที่จะมั่นกับคินน่ะ ค่ะ ใครจะไปคิดว่าคุณคินประทับใจที่น้ำเคยช่วยคุณจากอุบัติเหตุครั้งนั้น แน่นอนสิครับ น้ำน่ะเปรียบเหมือนคนที่ได้ให้ชีวิตใหม่กับผม ขวัญน้ำที่จริงมันคือฉัน ขวัญใจคนนี้ต่างหาก วันนั้นเขาไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ก็คงจะเห็นไม่ชัด แต่ก็เอาเถอะ ในเมื่อเราเป็นฝาแฝดกัน แถมเธอก็ชิงแสดงตัวก่อนหน้าฉันไปแล้ว อ้อ คุณคิน นั่นพี่ขวัญใจ พี่สาวฝาแฝดฉัน เธอค่อนข้างขี้อิจฉาฉัน คุณอย่าไปยุ่งเชียวนะคะ ไม่ต้องห่วงครับ ผู้หญิงนิสัยแบบนั้นน่ะ ผมเกลียดนักเลย นี่พี่ขวัญใจ ถ้าพี่ไม่พอใจอะนะ พี่ก็พูดความจริงกับเขาไปซะเลย ถ้าเขาเชื่อพี่นะ โอเค ขวัญน้ำ ยังไงเขาก็คงไม่เชื่อพี่แน่นอนอยู่แล้ว แต่เธอก็ไม่ควรจะไปหลอกเขา และในขณะที่ฉันกับน้องสาวกำลังถกเถียงกันนั้น ก็ได้มีรถยนต์คันหนึ่งที่เบรกไม่อยู่
คุณขวัญใจน่ะ เธอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ นี่คุณขวัญน้ำคงจะกระทบกระเทือนจิตใจ ถึงได้คิดว่าตัวเองเป็นเธอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คุณพยาบาล ฉันคือขวัญใจ ฉันไม่ใช่ขวัญน้ำจริงๆ นี่มันเกิดอาเพศอะไรขึ้นเนี่ย ฉันไม่อยู่ในร่างขวัญน้ำ งั้นเท่ากับคนที่ตายก็คือขวัญน้ำนะสิ เอ้า ศิลา นายเป็นอะไรไป ยืนจดจ้องอยู่นั่น เอาของเข้าไปได้แล้ว ฉันจะได้เข้าไปดูคุณน้ำ
อ่ะเออครับ คุณคิน คือคุณคินครับ เมื่อกี้ผมเห็นคุณขวัญน้ำ เธอยืนอยู่ตรงนี้
เหลวไหลน่ะ นี่นายคงจะหิวข้าว ตาลายแล้วล่ะ คุณน้ำเขาอยู่ในโรงพยาบาล
คุณเป็นคู่หมั้นสินะคะ คุณขวัญน้ำ เธอคิดว่าตัวเองเนี่ยคือคุณขวัญใจนะคะ คงต้องใช้เวลาสักพัก
เอ่อ คือฉัน โธ่ ไม่เป็นไรนะ น้ำจะต้องหาย จะต้องดีขึ้น
แต่ฉันกลับคิดว่าที่จริงคนที่ตายน่ะ
พี่แคร์ทำไมพี่แคร์ทำแบบนี้ล่ะคะ นี่พี่แคร์เป็นคนสั่งให้คน โอ๊ย นี่ยายแพรวา พี่ชอบคินของพี่มาตั้งนาน พี่ยอมไม่ได้หรอกนะ ที่อยู่ๆผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้จะได้เขาไป โธ่แล้วคนที่ตายก็ดันเป็นคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ เฮ้ย นายอ้ำหัวหน้าห้องนี่ อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้นายได้ยินฉันคุยกับพี่สาวฉัน
ช่วยไม่ได้อะนะ เรามาหาทางช่วยกันให้พี่สาวเธอกลับใจดีกว่า
หมอนี่เข้าใจเราเหมือนกันแฮะยังกับรู้เลยว่าเราคิดอะไร
เฮ้ย ตาคินนะตาคิน ที่จริงแม่หมายมั่นปั้นมือเราไว้กับหนูแคร์แท้ๆ โธ่คุณแม่ แต่ผมรักขวัญน้ำ คุณแม่ก็รู้ เธอเองก็ไม่ได้เสียหายอะไร เธอช่วยชีวิตผมเอาไว้ด้วยซ้ำ เอาเถอะเอาเถอะ แม่จะขัดยังไง แกก็คงจะดื้อ มั่นกับเขาให้ได้อยู่ดี คุณคิน นี่เขาจะมั่นกับฉันจริงๆสินะ แต่ถ้าเขารู้ว่าฉันคือขวัญใจ เขาจะว่ายังไงเนี่ย
นายหัวหน้าห้อง นายเนี่ยดีกับฉันจัง อย่าบอกนะ ว่าคิดอะไรกับฉันน่ะ
แล้วมันไม่ได้หรือไงล่ะ
ได้สิ แต่ขอเคลียร์เรื่องซีเรียสให้ได้ก่อนนะ ฮัลโหล พี่แคร์งั้นเหรอคะ ค่ะแพรวา ช่วยพี่ด้วย ผีนางขวัญน้ำ ใจเย็นๆนะคะพี่ พี่อยู่ที่ไหน ขวขวัญน้ำ เธอ เธออย่ามาหลอกมาหลอนฉันเลยนะ ฉันยอมมอบตัวแล้ว แพรมาแล้ว แพรจะโยนสร้อยพระไปให้พี่รับนะคะ
อะไรนะอ้ำ วิญญาณของขวัญน้ำตัวจริง
ครับ พี่คิน เราเป็นญาติกัน พี่ก็รู้ว่าผมไม่เคยโกหก
โทษทีนะ มันเหลือเชื่อเกินไปอ่ะ พี่ขอเห็นด้วยตาตัวเอง สรุปว่าคุณยืนยันว่าคุณคือคุณขวัญใจสินะ ถ้าอย่างนั้นผมก็คงต้องขอถอนมั่น คุณคิน ฉันตั้งหากที่เป็นคนช่วยคุณวันนั้น น่าน้อยใจจังเลยนะ
ขวัญ
ขวัญ
ขวัญน้ำ
ขวัญน้ำ ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ได้จะมาหาเรื่องพี่ หรือมาหลอกหลอนใคร แต่ฉันจะมาสารภาพความจริง คุณคิน ฉันไม่ใช่คนที่ช่วยชีวิตคุณในวันนั้น ที่คุณประทับใจหรอกนะ คนคนนั้นก็คือพี่สาวฉัน ที่ตอนนี้จิตวิญญาณอยู่ในร่างฉัน น้ำ ขวัญน้ำ เดี๋ยว ผู้หญิงที่ผมซึ้งใจในวันนั้น ที่แท้ก็คือคุณขวัญใจหรอกเหรอ ผมขอโทษนะ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่ได้โกรธ อย่างน้อยตอนเนี้ย คุณก็เข้าใจสักที
ว้าว happy ending
นั่นน่ะสิ คู่เราเองก็ happy ending เหมือนกัน
คืนที่ภาคเนี่ยฝนตกฟ้าคะนองค่ะ ทำให้มีเสียงจิ้งหรีดตลอดเลย ต้องขออภัยด้วยนะคะ ชอบคลิปนี้นอกจากกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย